ให้ทำยังไงเธอคงไม่มอง เธอชอบคนอยู่ในละคร ผิดกับฉันที่มันแต่งแค่ก่อน เป็นจดหมายที่เธอไม่เคยมอง เธอจะทำอะไรหรือเธอจะไปที่ไหน คิดถึงเธอคนเดียวตลอดใน every night
3 2 1สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมคุณหนึ่งนะครับ วันนี้ก็จะมา reaction เพลงนะครับ โอ้โห มีแต่ละคนขอเข้ามาเยอะมาก ไม่รู้จะ reaction เพลงไหนก่อนเลยครับเนี่ย แต่วันนี้ก็จะ reaction เพลงตามคำขอนะครับ คนนี้ขอมาทวง ตามมาตลอดกดไลค์ให้ตลอดเลยนะครับ แล้วก็รอเพลงที่จะให้คุณหนึ่ง reaction นะครับ วันนี้สัญญาก็ reaction ให้แล้วนะครับผม แล้วก็ถือโอกาสได้ฟังไปด้วย แล้วก็ reaction ไปด้วยนะครับ วันนี้มากับทรงผมแบบทรงผมใหม่ตัดมาเมื่อกี้เองนะฮะ อาบน้ำเมื่อกี้อีกนะครับตัดมาปุ๊บหัวก็จะดูเถิกๆหน่อยนะฮะ ดูล้านๆหน่อยนะ <laughs> นะครับ ก็วันนี้จะเป็นเพลงนะครับ จดหมายที่เธอไม่อ่านนะครับ ซึ่งเพลงนี้เนี่ยออกมาเมื่อวันที่ 12 มิถุนายนนะครับ ก็ประมาณ 3-4 เดือนผ่านมาแล้วนะครับ ก็เป็นของช่องอะไรนะ4-fill เหรอ นะครับ ขอมาก็จัดให้ใช่ไหมครับนะจดหมายที่ไม่เคยได้อ่านนะครับ ถ้าเป็นความหมายก็คือแบบว่า เราเขียนจดหมายมาแล้วเธอไม่อ่านเราเลยอ่ะมันก็รู้สึกเสียความรู้สึกมันเนาะนะครับ โอเคไม่ให้เสียเวลาเราไป reaction เพลงนี้เลยกันจดหมายที่เธอไม่อ่าน ทำไมไม่อ่านล่ะ <laughs> พร้อมเราไป reaction เพลงนี้ครับจดหมายที่ไม่อ่านที่เธอไม่อ่านนะครับพร้อมไปฟังกันเลยครับไป โอ้ยอารมณ์ feeling มาด้วย ได้ฮะอารมณ์ได้ครับไม่เศร้ามาก เหมือนเราเหมือนเสียใจอ่ะ คนดูต้อง 20,000 กว่านะจากกับช่องที่ใหม่นะ
บอกว่ารักเป็นจดหมายเธอได้ฟัง
โอ้เสียงดี
ไม่รู้ตอนนี้เธอทำอะไรกินข้าวหรือยัง ตื่นตอนเช้ามาแต่งเพลงในจดหมายฉันแต่งเอง เธอทำไมเข้าใจ แต่ก็ไม่เป็นไรบอกว่ารักเป็นบทเพลงให้เธอได้ยิน เป็นแค่หิมะที่ธรรมดานั่งมองเครื่องบิน
อืม โอ้ย
ให้ทำยังไงเธอคงไม่มองเธอชอบคนอยู่ในละครผิดกับฉันที่มันแต่งแค่กลอนเป็นจดหมายที่เธอไม่เคยมอง
ถึงใจเลยถึงใจเลย
บอกรักเธอก็คงไม่ฟังเป็นเพราะเราไม่ดีหรือเพราะเราไม่ดังบอกช้ำช่วยมาปลอบทีแต่ก็รู้ดีเธอคงจะไม่ทำเป็นแค่บทเพลงที่มันห่วยในกระดาษเดี๋ยวเราเก็บเองความรู้สึกที่มันขาดเป็นแค่ส่วนกันหรือที่เธอเปรียบเป็นอากาศเป็นจดหมายที่เธอเมินเป็นขยะที่เธอกวาด ช้ำเหลือเกินหัวใจเป็นแค่ม้ายังปีนขึ้นไปโดนนางฟ้าขโมยหัวใจมันเป็นอย่างนั้นก็ไม่เข้าใจเธอก็ไม่คิดหรอกใจที่ให้ไปเธอดันทิ้งก่อนแต่ก็ไม่อยากจะไปคิดหรอกฉันนั้นแค่อยากให้เธอคิดก่อนบอกรักเป็นจดหมายเธอได้ฟัง
โอ้ เข้าใจเลย
ไม่รู้ตอนนี้เธอทำอะไรกินข้าวหรือยัง
เราเป็นห่วงด้วยนะ
ตื่นตอนเช้ามาแต่งเพลงในจดหมายฉันแต่งเองเธอจะไม่เข้าใจ
อารมณ์ถึงความรักอะทุกคน
แต่ก็ไม่เป็นไรบอกว่ารักเป็นบทเพลงให้เธอได้ยิน
เธอไม่เข้าใจแต่ก็ไม่เป็นไรเรา
เป็นแค่หิมะที่ธรรมดานั่งมองเครื่องบิน
รู้สึกได้
ให้ทำยังไงเธอคงไม่มองเธอชอบคนอยู่ในละครผิดกับฉันที่มันืแต่งแค่กลอนเป็นจดหมายที่เธอไม่เคยมองเธอจะทำอะไรหรือเธอจะไปที่ไหนคิดถึงเธอคนืเดียวตลอดใน
อ ม อ ม
every night และบอกคำว่ารักเธอส่งไปทางจดหมายเธอคงยังไม่รู้ว่าฉันตั้งใจแค่ไหน ฉันหวังว่าเพลงคงส่งไปถึงเธอ
คือเอาเพลงอะส่งถึงเธอมากกว่าจดหมายถ้าเธอไม่อ่านอยู่แล้ว
ฉันเขียนขึ้นเองให้เธอทั้งนั้นบอกว่ารักเป็นจดหมายเธอได้ฟัง
ผมว่าเพลงนี้นะ
ไม่รู้ตอนนี้เธอทำอะไรกินข้าวหรือยัง
น่าจะแต่งให้ แฟนเก่าหรือเปล่าอดีตหรือเปล่า
ตื่นตอนเช้ามาแต่งเพลงในจดหมายฉันแต่งเองเธอจะไม่เข้าใจ
อารมณ์ได้มาก
แต่ก็ไม่เป็นไรบอกว่ารักเป็นบทเพลงให้เธอได้ยิน
โอ้ยดีมากเพลงนี้นะครับ
เป็นแค่หิมะที่ธรรมดานั่งมองเครื่องบิน
มันเข้าใจหัวอก
ให้ทำยังไงเธอคงไม่มองเธอชอบคนอยู่ในละครผิดกับฉันที่มันแต่งแค่กลอนเป็นจดหมายที่เธอไม่เคย
คนที่แบบ ตั้งใจเขียนแล้วเธอไม่อ่าน ก็เลยแต่งเพลงนี้ ให้เธอเผื่อเธอจะได้ยินเพลงนี้ที่ฉันแต่ง โอ้โห
รักเป็นจดหมายเธอได้ฟัง
ชอบมากเลยทุกคน
ไม่รู้ตอนนี้เธอทำอะไรกินข้าวหรือยัง ตื่นตอนเช้ามาแต่งเพลงในจดหมายฉันแต่งเองเธอจะไม่เข้าใจ
โอ้โห
แต่ก็ไม่เป็นไร
โอ้โหทุกคน สุดยอดมาก เพลงนี้นี่คือบอกตรงๆสุดยอดจริงๆนะครับ คือความหมายดีมาก คือซึ่งถึงว่าเธอ ให้คนหนึ่งมา reaction เพลงนี้ความหมายดีนะ ดีมากบางคนอาจจะไม่เคยเขียนจดหมาย ในรุ่นคุณหนึ่งเนี่ยเคยเขียนจดหมายนะครับแต่ถ้าเธอคนนั้นนะเธอไม่อ่านล่ะ คุณจะรู้สึกยังไง นะครับอย่างเช่นเพลงนี้แต่ง จดหมายเพื่อให้เธอได้อ่านความรู้สึกของเราว่าเรารักมากขนาดไหนเป็นห่วงขนาดไหน มีความรู้สึกในใจมากขนาดไหน แต่เธอไม่อ่าน เราก็เลยแต่งเพลงนี้เผื่อเธอจะได้ ฟังได้เห็นผ่านความรู้สึกจากบทเพลง นะเพราะเธอเนี่ยชอบเขาเรียกว่านะผู้ชายในตัวละคร ของเรามันแค่ บทกลอนบทคำแต่ง จดหมายต่างๆนะเพราะเธอชอบแบบละครที่เพ้อฝันแบบ จินตนาการที่เลิศหรูผู้ชายที่ perfect แต่เราเนี่ย อาจจะไม่ เหมือนผู้ชายตัวละครของที่เธอมองเนาะ คอมเพลงเนี้ยโคตร ได้ความรู้สึกมากๆรู้สึกจริงๆสำหรับคนที่รักใครพยายามจะบอกแล้วก็เธอไม่รู้เนี่ยนะ หาพยายามสุดเนี่ยพยายามจนบทเพลงแต่งเพลงนี้เข้ามานะครับอาจจะเป็นเมื่อกี้บอกว่าเป็นเนื้อมันห่างกันเราอาจจะแค่ ดอกฟ้ากับหมาวัดหรือ อาจจะ ทำยังไงเธอก็ไม่มอง นะ พยายามเขียนและเธอเข้าใจแต่เธอ ไม่ยอมรับ ความเข้าใจเราก็เข้าใจ เธอไม่เข้าใจแต่เราก็เข้าใจว่าเธอ ไม่รับในตัวเราอยู่แล้ว โอ้โหสุดยอด นะครับเป็นเรื่องบทเพลงที่แต่งมาจาก หัวจิตหัวใจของผู้ชายเลย นะครับชอบมากนะเพลงนี้และเสียงก็ดีมากนะเสียงดีมากนะครับ ช่อง 4 Fill นะครับถ้าเรียกผิดขอโทษด้วยนะที่ขอเข้ามาถึงว่าขอย้ำๆอยากให้คุณหนึ่ง reaction เพลงนี้เพราะว่าเพลงนี้คือดีอ่ะดีมากๆเลยแหละนะครับมันได้ เขาเรียกว่า บทเพลงเข้าถึงในใจของคน คนหนึ่งที่รักเธอมากๆนะครับ โอเค reaction ให้แล้วนะครับชอบมากนะครับก็ reaction แล้วนะ <laughs> ใครที่คอมเมนต์ขอนะครับคุณหนึ่งข้ามไปหรือยังไงหรือยังไม่ reaction นะครับก็ คนหนึ่งพยายามจะ reaction ให้พอให้ครบแล้วกัน นะครับอันไหนข้ามกับพิมพ์เม้นต์มาเนี่ยคนหนึ่งว่างเมื่อไหร่คนหนึ่งก็จะอัดเพลงอัดครั้งหนึ่งก็ประมาณ 2-3 เพลงต่อครั้งสังเกตได้ชุดจากคนหนึ่งได้เลยนะครับ <laughs> นะครับแล้วก็ เดี๋ยวจากนี้ไปเนี่ยคุณอยาก reaction เพลงอาจจะไปเที่ยวบ้างนะครับอาจจะได้เว้นการ reaction ไปเที่ยวหรือทำกิจกรรมในบ้านหรือรีวิวต่างๆยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยฝากดูด้วยแล้วกัน นะครับไม่ใช่มาขอเพลงอย่างเดียวนะคลิปอื่นนี่ไม่ดูเลย นะมันก็น้อยใจนะ นะฮะก็ ว่าไปเที่ยวไหนบ้างพิมพ์เม้นต์มาให้กำลังใจหน่อยก็ได้ไม่เป็นไรนะครับจะให้เป็นกำลังใจคนหนึ่งได้ทำคลิปด้วย นะครับ โอเควันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันขอบคุณนะครับที่แนะนำมานะครับและก็ก่อนจะไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องครูหนึ่งปาแอ่วปาม่วนปากิ๋นแล้วก็ติดตามทั้งเพจ IG และก็ TikTok ครูหนึ่งไนท์ด้วยกันนะครับผมและเจอกันคลิปหน้าจะเป็นเพลงไหนนั้นก็ รอติดตามรับฟังได้เลยนะครับสำหรับวันนี้เพลงแค่นี้สวัสดีครับ